ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เอ่อ ก่อนจะเริ่มไฟฉายนะครับ ก็ต้องขอโทษพี่ๆไฟฉายทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วงนี้งานล่าช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า เอ่อ ลูกชายเกิด ประสบอุบัติเหตุนะครับ ก็คือขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว ไปโดนรถตำรวจตัดหน้านะครับ ก็เลย ทำให้มอเตอร์ไซค์นั้น เอ่อเข้าไปชนกับเสาไฟฟ้านะครับ ก็เลย เจ็บไปทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็ <laughs> ก็ข้าวของก็เสียหายกันไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าพี่ๆท่านใดที่ติดต่อเอ่อติดตามผมในเฟซหรือติดต่อผ่าน Facebook เนี่ย ก็คือจะเห็นว่าผมอะโพสต์ รูปลูกชายลงในเฟซอยู่นะครับ ว่า ก็เลยงานช่วงนี้จะช้าหน่อย เพราะว่าผมต้องไปดูแลลูกชายด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ มาเข้าเรื่องไฟฉายกันเลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นไฟฉายยี่ห้อ Sofirn นะครับ Sc สามสิบสาม นะครับ ตัวนี้มาพร้อมหลอดเอ่อ เอ็กซ์ เอช พี เจ็ดสิบจุดสาม High นะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอด เจ็ดสิบ เอ่อเขาเรียกอะไร หลอด เจ็ดสิบจุดสอง มาทำดีโดมนะครับ ทำดีโดมหลอดก็คือไม่มีโดมมาจากโรงงาน ก็เลยกลายเป็น เจ็ดสิบจุดสาม ไปแทนนะครับ ก็ไม่มีโดมหลอดจะทำให้แสงระยะแสงพุ่งขึ้นนะครับ แต่ เขาทำเป็นโคมผิวส้มมานะครับ แสงมันก็เลยจะออกพุ่งกว้างนะครับ พุ่งด้วยกว้างด้วย แต่ก็ สว่างในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าทำสวิตช์ท้ายเสียมานะครับ ก็คือกดแล้วไม่ทำงานนะครับ นี่สวิตช์เล็กๆ สวิตช์เจ้าปัญหา เห็นหรือเปล่า เล็กมากนะครับ เดี๋ยวผมหนีบให้ดูนะ จะคีบไปดูนะครับ เพราะมันเล็ก พอดีมีอะไรอยู่นะครับ เคยเปลี่ยนให้ลูกค้าไป นะ ก็เลยจะมีอะไร เพราะว่าเคยสั่งมาแล้วนะครับ <laughs> นี่นะ สวิตช์ ไมโครสวิตช์ สวิตช์เล็กมาก นะครับ นี่นะ เห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้ สวิตช์เล็กนิดเดียว แต่ก็แพงอยู่เหมือนกัน เอาเรื่องนะครับ โอเค ก็ อุ้ย กระเด้งหายไปแล้วแม่ เสียแล้วไม่ว่ากันนะ โอเค เสียกว่าจะเก็บอะไรคืนให้ลูกค้าด้วย กระเด้งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ โอเค ไม่ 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 ไม่ว่ากันนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ตัวไฟฉายนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะ ก็นี่นะครับ ถ้ากดแตะแตะมันก็จะเตือนนะครับ เนี่ย เหมือนกันกันไฟฉายลั่นนะครับ มันจะแค่กระพริบกระพริบผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกโหมดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ บอกตรงๆนะครับ รับสารภาพเลยตามไฟฉายไม่ทันนะครับ เพราะว่าไฟฉายเนี่ยออกใหม่ บ่อยมากนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ออกใหม่จนบ่อยจนบอกตรงๆว่า ช่างเองก็ตามไม่ทันเหมือนกันนะ แต่ก็ ซ่อมพยายามซ่อมเกือบทุกรุ่นนะครับ อ๋อ อันนี้ก็คือการลั่นนะครับ การลั่นเองถ้ามาติดก็คือจะติดแค่รีลีนะครับ นี่เดี๋ยวผมปิดไฟให้ดู อ่า ติดในโหมดแค่ พอสว่างนะครับ การลั่น แต่ถ้ากดเปิดต้องกดสองครั้ง อ่า กดเปิด double click นะครับ นี่ เปลี่ยนโหมดนะครับ อ่า เปลี่ยนโหมดก็คือกดค้างนะครับ ไล่ระดับแสงนะครับ นี่นะ เทอร์โบ double click อ่า มันก็จะสว่างขึ้น ร้อนมือผมด้วยนะครับ กดสามครั้ง triple click นะครับ เข้าโหมด strobe นะครับ ตัวนี้น่าจะจำสเปคไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสองร้อย ลูเมนหรือเปล่านะครับ จำไม่ได้ด้วยนะครับ เดาเอานะ เดาเอา เนื่องจากว่า <laughs> ลองดูจากสายตานะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้วัดค่าอะไรเลยนะ ดูจากสายตาแสงนะครับ ตัวนี้ถือว่า ทำแสงออกมาได้ดีนะครับ ตัวนี้ถือว่าทำแสงออกมาได้ดีเลยทีเดียว นะครับ อันนี้ผมส่องกับไฟเพดานเนาะ ก็ ไม่ได้ส่องอะไรให้ดูนะ นะครับ ไฟฉายตัวเล็กนะครับ เล็กๆนี่ก็ร้อนนะ เนี่ยเปิดแป๊บเดียว ร้อนแล้วนะครับ ก็ใช้งานนานๆใช้งานต่อเนื่องนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดจนสุดนะครับ มันร้อนเร็วนะ เพราะว่าตัวไฟฉายแค่นี้ลูเมนขนาดนี้ ลูเมนห้าพันกว่าลูเมนเนี่ยนะครับ ยังไงก็ร้อนและร้อนแรงด้วยนะครับ ตัวเนี้ยจริงๆนะ ถ้าเป็นผม <laughs> ถ้าผมเป็นไฟเป็นเอ่อบริษัทที่ผลิตไฟฉายนะ ผมจะทำคีบระบายความร้อนตรงนี้ให้มันเยอะ นะครับ มันจะช่วยเรื่องของระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ ตรงนี้คีบมันน้อยไป จุดระบายความร้อนมันน้อยไปนะครับทำให้สะสมความร้อนได้เยอะมากนะครับ จะเปิด run time ไม่ได้นานนะครับ เพราะว่ามันร้อนนะครับ ร้อนจนลงลง body เลยนะครับ ลงตัวกระบอกนี่เลย นะ เป็นผมนะผมจะทำให้มันคีบระบายความร้อนให้มันเยอะกว่านี้ แต่แสงทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับไฟฉายตัวนี้นะ ผมก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาพี่เจ้าของไฟฉายได้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็ยังไงก็ต้องขอโทษอีกครั้งนึงครับ ที่ให้รอนานนะครับ โอเคครับ ก็ฝากด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ